ที่นี่87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม A87 ครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆ มีรถที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับรถยุค 90 รถเก่ารถเลโทรนะครับ รุ่นนี้กำลังเป็นที่ หากันนะครับสำหรับ Isuzu TFR นะครับเดี๋ยวผมสิมารีวิว ฝากพี่น้องเนาะก็เดือนฝากกดติดตามช่องของเฮาครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านเบอร์ 2 ครับผม เบอร์โทรและ Line ID 0823053162 ครับผมเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับ มาชมกันครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ปกติตัวนี้เป็นตัว TFR ตัวแรกเลย ซึ่งเป็น หาสภาพเนี่ยคงสิยากเพราะว่าอายุอานามมันก็หลายแล้วเป็นTFR 87 แรงม้า ปี 2533 หรือ 1990 นะครับ 87 แรงม้าตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นตัวเอกลักษณ์เพิ่นก็คือ ตาเพิ่นสิเป็นหลุมเข้าไปข้างในนะครับเป็นตาหลุมเข้าไปข้างใน แล้วก็มีกระจกหูช้าง กระจกหูช้างเพื่อเปิดรับลมเพราะช่วงนั้นยังไม่มีแอร์นะครับแอร์มาข้างหลัง เป็นกระจกหูช้างเป็นไฟตาลึกทะเบียนคันนี้ยังเป็นทะเบียนเดิมเลยครับยังเป็นหมวดเดิมนี่เป็นป้ายดำสีหมวดเดิมเนาะครับเนาะนี่แบบนี้เลยได้ความเดิมก็ original ของเพิ่น รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงครับผมสีสันนี่ body นี่ยืนทรงสวยๆครับ สีสันตีให้95%ไปโลด รถคันนี้มาสภาพนี่นะครับ เจ้าของมาได้เก็บสีเก็บรายละเอียดมาแล้ว ผมก็มาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย ล้อแม็กเป็นขอบ15นิ้วแล้วสวยๆยางเต็มๆเลยนะครับยางเน้นย้ำว่ายางนี่เต็มเลย เต็มๆทุกเส้นเลยครับลึกๆเลยลองลึกๆ ไว้ใส่กันยาวๆสภาพสวยๆครับทุกอย่างใส่ได้นะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของมันคือกระจกหูช้างตรงนี้เนาะ กระจกหูช้าง เปิดเพื่อรับลมเขานี่สีสันโดยรวม สวยๆสติกเกอร์อยู่ตรง cab สเปค cab ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับนี่ ยังบ่ทันได้แกะบ่ได้เปลี่ยนเลยเดิมๆกันเลย ด้านหลังก็ยังสวยๆหล่อมงหล่อแม็กแบบนี้สวยๆเลย ยางบางโคนนี่ยังมีครบนะครับ ไฟท้าย สวยๆเดิมๆ กันชนตัวนี้ผมถือว่าแถมไปเนาะอาจจะใส่ได้อะเรื่องใส่ได้แต่อาจจะว่างามปานใด อย่างน้อยกับสำหรับยืนขึ้นหรือว่ากันชนได้ในระดับหนึ่ง ถ้าอยากให้สวยงามก็ไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่า เขายุคเพิ่นละ เป็นสไตล์สแตนเลส ฝาท้ายนี่ ต้องแจ้งว่าเปลี่ยนมาใหม่นะครับฝาท้ายเปลี่ยนมาใหม่เพราะฝาท้ายเดิมมันจะเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆเนาะคำว่าอีซูตัวใหญ่ แต่เจ้าของเดิมมันได้เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นของตัวใหม่มาเพราะว่าอายุมันหลายก็อาจจะมี การผุกันอย่างของฝาท้ายเนาะเพราะเป็นจุดขังน้ำ เป็นก็เลยเปลี่ยนมาใหม่แล้ว มาด้านซ้าย ไฟทงไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยสวยๆนะครับกรอบจะเป็นกรอบโครเมียมเพราะว่าสมัยนั้นจะเป็นกรอบโครเมียมก้อนสีมาเปลี่ยนเป็นพลาสติกสีดำเนาะครับนี่ ด้านซ้ายก็สวยๆยางทุกเส้นทุกวงเต็มนะครับ คัดซี่ดีนะครับคันนี้คัดซี่ดีคัดซี่สวยแต่ว่าตัวนี้มีซุ้มโป่งล้อบังไว้หมดแต่ว่าผมรับประกันให้ว่าคัดซี่สวย สติกเกอร์สเปคแคปฟังนี่ก็ยังเดิมๆครับยังบ่เปลี่ยนเดิมๆเลยเดิมๆมาจากโรงงาน นี่กระจกมองข้างปรับมือกระจกหูช้างนี่เอกลักษณ์ของเดิมๆสวยๆแบบนี้ ด้านซ้ายก็สวยๆกระจกลงมาจากไหนนี่ของเดิมนะครับแน่นๆแบบนี้ของเดิมนี่ แต่ของเดิมมันสิเขารูปสวยนะครับนี่ไฟเดียวสิเขารูปสวย โลโก้อีซูซุตัวหนังสือใหญ่แบบนี้นะครับ ตรงยุคตรงสมัยเพิ่น ที่นี่มาเบิ่งภายในครับ ภายในคันนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากเลยล่ะนี่ ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากเลย นี่ เบาะ ทุกตัวบ่ขาดนะครับเป็นเบาะหนังทุกตัวบ่ขาด แผงประตูก็สวยๆผ้าหลังคานี่ยังขาวสะอาดเพราะว่าผ้าหลังคานี่ผมเปลี่ยนใหม่เลยครับเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าของเดิมก็สิมีห้อยมีหยังไงผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ไปเลยอันนี้ก็ คือว่าเอาไปมันได้สภาพสมบูรณ์ หัวกงหัวเกียร์คอนโซลกลางสวยๆแอร์ใส่ได้แอร์เย็นวิทยุดังนะครับเด้อตัวนี้ ช่องแอร์ก็ถือว่ายังสวยอยู่ ช่องแอร์ช่องสวยๆเนาะครับเนาะ แผงประตูสวยๆมาเบิ่งในส่วนของแคปครับในส่วนของแคปเบาะนั่ง ตอนหลัง สวยๆครับ โลโก้อีซูซุนี่ อีซูซุ DI ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ถือว่าได้ค่อนข้างที่สมบูรณ์มาเบิ่งในส่วนของ กระบะนะครับพื้นกระบะนี่ตัวนี้จะเปิดสองข้างแบบนี้เปิดง่ายๆครับเปิดง่ายๆ นี่เปิดแบบนี้เลย ล่อนของกระบะนี่ก็ยังสวยนะครับนี่ สวยเลยล่อนของกระบะนี่เฮ็ดสีมาเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วบ่มีผุนะครับบ่มีผุเลยล่ะ บ่ใส่ liner ก็สวย บ่ใส่ liner ก็สวยเอาแบบนี้ละรักษาความ original เพิ่นไว้ใสๆสะอาด clean ๆเอาไปขี่ล่อๆครับ แผงประตู ฝั่งคนขับก็ยังสวยๆนะครับ ยังสวยๆกระจกเป็นกระจกมือหมุนเลื่อนๆครับเลื่อนๆตามยุคตามสมัยเพิ่น กระจกหูช้างเปิดจากตรงนี้นะครับกระจกหูช้างเปิดจากตรงนี้ น่าจะเปิดได้เยอะเวลาล็อกก็จะล็อกแบบนี้ นี่ความ ที่เพิ่นออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของTFRเพิ่นก็คือ จุดสวิตช์ไฟจุดปัดน้ำฝนน้ำแบบนี้ซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่ามองเบิ่งแล้วว่ามันทันสมัยหลาย ออกมาเป็นเทคโนโลยีใหม่สวยๆหล่อๆพวงมาลัยตัวแรกของเพิ่น87ก็สิเป็นสี่เหลี่ยมแบบ เป็นสี่เหลี่ยมถ้ารุ่นใหม่มากก็สิกลมกว่านี้อันนี้ยังเป็นของเดิมหมดเลยเดิมๆเลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวผมขอเบิ่งก่อนนะครับเนาะกล่องยังเบิ่ง ผมเบิ่งบ่ชัด บ่มั่นใจครับน่าจะเป็นเลข3 300,000 อาจจะ300,000ประมาณนั้นนะครับ 309,000 หรือ เป็นลึกกลมๆเนาะ ประมาณนี้แต่ว่ารถอายุขนาดนี้แล้วได้สภาพนี้ถือว่าสวยนี่ครับเบิ้งเบาะเพิ่น ทุกตัวยังพับได้นะครับยังพับยังเอ็นได้ปกติ เอ็นนอนแล้วยาวๆก็ได้พื้นสะอาดสะอ้านดีครับ พื้นเดิมเพิ่นเลยพื้นเป็นผ้ายางเนาะยาง PVC เดิมๆยังแน่นๆแบบนี้ สะอาดสะอ้าน เอาไปเบื้องห้องเครื่องครับที่นี่ สุดยอดแห่งความประหยัด87แรงม้าสุดยอดแห่งความประหยัดแห่งความทนนี่ฝากระโปรงเดิมๆได้ครับเริ่มต้นจากฝากระโปรงนี่เดิมๆสติกเกอร์ยังอยู่ สติกเกอร์ยังอยู่ เรื่องน็อตกับอายุขนาดนี้ก็ต้องมีขันนะ เนี่ยเนาะแต่ว่าซุ้มซอกยังเดิมนะครับ ซุ้มซอกแบบนี้ยังเดิม นี่มาซุ้มซอกเดิมๆข้านหนาเดิมๆนี่ครับ ข้านหนาเดิมๆเพจก็ยังอยู่นี่ เพจก็ยังอยู่เลย เพจก็ยังอยู่แล้วก็นี่ก็ถือว่าอาบน้ำมาแล้วเนาะสวยๆนี่ เอาไปพร้อมใส่ครับนี่ห้อยสติกเกอร์ก็ยังมีเหลือแต่หาห้อยกาวสติกเกอร์สิร่อนไปแล้ว เครื่องวัดก่อนท่องเครื่องเดิมๆเพิ่นสติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่เลยครับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังนี่เพิ่นสิบอกว่าใส่น้ำมันจักลิตรสติกเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่ เครื่องก็ถือว่าได้สภาพแห้งดีนะครับแอร์ยังเย็นนะครับแอร์ยังเย็น แอร์เย็นเพลงเพราะ ผมว่าผู้ใดได้ไปก็ ถือว่าบ่ไอ เสียเที่ยวเสียเวลาสำหรับรถคันนี้เพราะว่าก็ได้รถที่สภาพดีมากๆรับรองว่าบ่ผิดหวัง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง ระบบทุกอย่างเลยใส่ได้ปกตินะครับรถคันนี้ นี่ครับ เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้ครับ เดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้ รับรองว่า ได้ใส่งานกันยาวๆ เดี๋ยวจะสัก แสเบิ้ง บ่อายนะครับบ่อายเลยเรามีควันจางๆนิดหน่อยก็เป็นธรรมดาว่าอยู่รถขนาดนี้ก็บ่มีควันเลยก็เป็นจางๆนะครับอาจจะมองว่าเห็นจากกล้อง ควันจางๆแต่ว่าบ่ถึงกับเป็นไอย้อนขึ้นมาเนาะ รถอายุอานามขนาดนี้นะครับ เดี๋ยว นี่แหละครับเครื่องเดินเรียบๆแบบนี้แหละ ตัวนี้คือบางคนสงสัยว่ากล้องอีหยังตัวนี้เป็นกล้องสวิตช์ลับนะครับเด้อสลิปวิตดับลับปัจจุบันอีหยังถอดได้แต่ว่าผมติดไว้เพื่อว่า กันขโมย เพิ่นสิมีสวิตช์อยู่ข้างใน พ่วงกับระบบนี่เวลาดึงสวิตช์แล้วรถคันนี้สิบ่สามารถสตาร์ทได้ก็เป็นกันขโมยในยุคนั้นเนาะ กันขโมยในยุคแรกๆยุค90ก็ถือว่าเก็บไว้ก็ดีครับจอดให้จอดหน้าดึงสวิตช์ไว้ คนมาลักก็บ่ฮู้ดอกว่าสวิตช์อยู่ไส ก็ป้องกันอีกระดับหนึ่ง เดี๋ยวมาฟังราคาครับสำหรับ Isuzu TFR 1990 คันนี้ ปี 2533 เป็น TFR ตัวแรก เป็นกระจกหูช้างนะครับเนาะเป็นตาลึกเครื่อง 87 แรงม้าเท่านั้น 2,500 ซีซีดีเซล ผู้ใดที่หาอยู่เขาไร่เขาสวน หรือว่าไปเก็บอนุรักษ์ครับรอๆรับรองแลนทั้งถนนนี่มีแต่คนมองครับสภาพนี้ผมเปิดราคาเบาๆ 98,000 บาทครับ 98,000 บาท หารถสภาพนี้หายากแล้วนะครับผม เบอร์โทรผมติดต่อกันมาได้ 0823053162 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮานะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านสิบ่พลาดรถดีๆสิบ่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้ผมสิเฮ็ดคลิปรีวิวในการขับอยู่เด้อเดี๋ยวรอเบิ่งเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปรีวิวในการขับ ว่าระบบขับเคลื่อนมันเป็นจังไดแต่ว่าผมให้เครดิตไปตรงนี้ก็คือว่าสุดยอดเลยครับรับรองคันนี้บ่ผิดหวังสำหรับมื้อนี้ อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วรักษาสุขภาพด้วยครับขอบคุณที่เข้ามาชมสวัสดีครับ
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์